สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวแล้วก็ความหมายของบทสวดที่เอ่อหลาย ๆ ท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ พุทธชัยมงคลคาถาค่ะ
ครับ หรือที่เรียกกันติดปากว่าคาถาพาหุงนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เอ่อข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความหนึ่งค่ะ ที่เขาอธิบายถึงที่มาความหมายของแต่ละบท แล้วก็ความสำคัญเอาไว้
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาลองสกัดแก่นสำคัญดูว่าบทสวดเนี้มีความหมายยังไง แล้วทำไมถึงยังแบบว่ายังคงความขลัง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ เริ่มจากที่มากันก่อนเลยไหมคะ เห็นว่าน่าสนใจมาก ข้อมูลบอกว่าคาถาพาหุงเนี่ยแต่งขึ้นในสมัยอยุธยาที่วัดใหญ่ชัยมงคลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่แบบว่าเชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์สำคัญด้วยนะครับ คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อ๋อค่ะ เกี่ยวกับพระนเรศวรด้วย
ครับ หลังจากที่พระองค์ท่านทรงชนะศึกยุทธหัตถี ก็เอ่อว่ากันว่าสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ซึ่งตอนนั้นเป็นชื่อเดิมของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ค่ะค่ะ วัดป่าแก้ว
ท่านได้ถวายพระคาถาพุทธชัยมงคลนี่แหละครับ เป็นเหมือนพุทธานุสติแด่พระองค์ท่าน
โห อย่างนี้นี่เอง
ครับ แล้วก็เรื่องการสร้างเจดีย์ใหญ่เพื่อฉลองชัยชนะ ก็เป็นที่มาของชื่อวัดใหญ่ชัยมงคลด้วย มันก็เลยสะท้อนความเชื่อมโยงกันระหว่างเอ่อพุทธคุณกับชัยชนะทางโลกนะครับ
พอรู้ที่มาแบบนี้แล้ว ชื่อพุทธชัยมงคลคาถา ที่แปลว่า ชัยชนะอันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้า ก็ยิ่งแบบว่าเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่เอ่อน่าทึ่งจริง ๆ คือเนื้อหาข้างใน ที่ว่าด้วยชัยชนะ แปด ครั้งสำคัญใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคาถาพาหุงจะมี แปด บท แต่ละบทก็คือบันทึกชัยชนะของพระพุทธเจ้าเหนืออุปสรรคต่างๆ ที่แตกต่างกันไป ซึ่งเครื่องมือสำคัญที่ทรงใช้ก็คือ บารมี
บารมี
ครับ หรือคุณธรรมความดีที่พระองค์ทรงเอ่อบ่มเพาะมาอย่างยาวนาน บารมีในที่นี้อาจจะมองเป็นพลังใจ หรือคุณสมบัติพิเศษที่เกิดจากการสั่งสมความดีก็ได้ครับ
น่าสนใจตรงคำว่าบารมีนี่แหละค่ะ คือไม่ใช่แค่พลังอำนาจทางโลก แต่เป็นคุณธรรม อย่างบทแรกเลยที่ชนะพญามารที่ยกทัพมา อันนี้ใช้ทานบารมีเหรอคะ พลังแห่งการให้
ไม่ใช่แค่ทานบารมีอย่างเดียว แต่ละบทก็จะแสดงการใช้คุณธรรมที่ต่างกันไปอย่างแยบยลเลยครับ อย่างเช่นบทที่ สาม ชัยชนะเหนือช้างนาลาคีรีที่กำลังคลั่ง
อ๋อ ช้างตกมัน
ครับ ไม่ได้ใช้ฤทธิเดชปราบนะครับ แต่ทรงใช้เมตตาบารมี แผ่ความปรารถนาดีไปจนช้างสงบลงได้
โห ใช้เมตตาดับความคลั่งของช้าง สุดยอดเลยค่ะ ปกติเราอาจจะนึกถึงการใช้กำลังหรืออำนาจอะไรแบบนั้นไปเลย
ครับ หรืออย่างบทที่ หก ที่ทรงเอาชนะนักโต้วาทีอย่างสัจจกนิครน อันนี้ก็ชัดเจนว่าไม่ใช่การใช้พลังพิเศษเหนือธรรมชาติ
ค่ะ
แต่เป็นปัญญาบารมีครับ คือใช้เหตุผล ใช้สติปัญญาในการสนทนาธรรม จนอีกฝ่ายยอมรับ
อื มอืมแสดงว่าสิ่งที่น่าสนใจมากคือการเลือกใช้คุณธรรมให้เหมาะกับสถานการณ์ แล้วก็เหมาะกับคู่ต่อสู้ด้วย เหมือนเป็นการวางกลยุทธ์ทางธรรมะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากันแบบตรงๆอย่างเดียว อย่างบทที่ สี่ ที่ทรงเอาชนะโจรใจโหดอย่างองคุลิมาน
ค่ะ องคุลิมาน
อันนั้นทรงใช้อิทธิปาฏิหาริย์หรือฤทธิ์ทางใจ ซึ่งเอ่อจุดประสงค์ก็ไม่ได้มุ่งทำร้ายนะครับ แต่ทำให้องคุลิมานได้สติ แล้วก็กลับใจมาบวชได้ในที่สุด
ฟังดูแล้วเหมือนแต่ละบทนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปาฏิหาริย์นะคะ แต่เป็นเหมือนกรณีศึกษาเลยว่าเราจะใช้คุณธรรมต่างๆ เพื่อเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคได้ยังไง
ถูกต้องครับ เป็นเหมือนการสาธิตให้เห็นภาพเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับเอ่อชีวิตเราเราท่านๆในปัจจุบันยังไงได้บ้างคะ
โอ้เชื่อมโยงอย่างยิ่งเลยครับ คือหัวใจสำคัญที่บทสวดนี้แสดงให้เห็นก็คือ คุณธรรมเหล่านี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล ขันติ หรือความอดทน เมตตา ปัญญา
ค่ะ คุณธรรมพื้นฐาน
ครับ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริง ในการก้าวข้ามอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายนอกที่เราเจอ หรืออาจจะเป็นมารในใจเราเองก็ได้นะครับ
อ๋อ มาในใจ
แล้วก็มีมุมมองที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นด้วยครับ คือแนวคิดเรื่องชัยชนะที่แท้จริงที่บทสวดนี้อาจจะสื่อถึงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่การเอาชนะคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอกอย่างเดียว
ค่ะ
แต่อาจจะหมายถึงการเอาชนะกิเลสในใจเราเอง ซึ่งอันเนี้ยสำคัญที่สุด อย่างที่มีพุทธพจน์ว่า อัตตาเวชิตังเสยโย การชนะตนนั่นแหละประเสริฐสุด
อ๋อ ชนะใจตัวเอง
ครับ อันนี้อาจจะเป็นแก่นที่สำคัญที่สุดของชัยชนะถึง แปด ที่กล่าวมาเลยก็เป็นได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ อย่างนั้นคาถาพาหุงก็เลยไม่ใช่แค่บทสวดที่เราสวดเพื่อขอพรขอความเป็นสิริมงคลอย่างเดียว แต่เป็นการทบทวนถึงเอ่อกลยุทธ์ แล้วก็คุณธรรมที่นำไปสู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า เป็นบทเรียนที่ยังคงใช้ได้เสมอเลยนะคะ ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ตาม
ครับผม
ทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วพลังที่แท้จริงอาจจะมาจากข้างในตัวเรานี่เองนะคะ
ครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมก็อยากจะชวนให้ลองคิดต่อนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราลองนำคุณธรรมเหล่านี้อย่างเช่นการให้ หรือทาน ความอดทนอดกลั้นหรือขันติ
ค่ะ
ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นหรือเมตตา หรือแม้แต่การใช้สติปัญญาแก้ปัญหา คือปัญญาเนี่ยเอามาปรับใช้อย่างมีสติในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ
อืม ค่ะ
มันจะช่วยให้เรามองเห็นทางออก หรือว่ารับมือกับศึกส่วนตัว ที่เราแต่ละคนกำลังเผชิญอยู่ในโลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนแบบเนี้ยได้ต่างไปจากเดิมหรือเปล่า
โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายให้เราไปลองค้นหาคำตอบด้วยตัวเองดูครับ